สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้เป็นกระเป๋าตัวใหม่นะคะ สีครีม สีน้ำตาล แล้วก็อันนี้คือสีดำนะคะ มีสามสีให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ คุณลูกค้าสามารถสั่งเข้ามาได้นะคะ รุ่นนี้ใบละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ใบละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้คือสีน้ำตาลนะคะ รุ่นนี้นะคะ ความยาวตัวนี้มาตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่หกนิ้วนะคะ ความสูงจากตัวนี้มาตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่แปดนิ้วนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่สี่นิ้วนะคะ อันนี้ถือได้นะคะ สะพายยาวได้ สายปรับได้ยาวมากนะคะ คนที่อ้วนมากๆ หรือสูงมากๆ สามารถใช้ได้นะคะ ด้านข้าง ด้านหลัง อันนี้คืองานสายนะคะ งานสายค่ะ ด้านหน้ามีหนึ่งช่องนะคะ ตัวนี้มีหนึ่งช่อง ปุ๊บ อันนี้คือด้านในนะคะ จะมีช่องซิปให้เล็กๆให้หนึ่งช่องนะคะ ด้านในจะบุกอย่างนี้นะคะ สายปรับได้ยาวมากนะคะ สายปรับได้ยาวมากค่ะ มีสามสีให้คุณลูกค้าเลือกนะคะ อันนี้คือสีน้ำตาล คุณลูกค้าสนใจสินค้าสามารถสั่งเข้ามาได้นะคะ จะปักลิงก์ ไอ ดี ไลน์ไว้ด้านล่างนะคะ หรือคุณจะมาลูกค้าจะมาอุดหนุนหน้าร้านนะคะ ร้านอยู่ตรงข้ามกับเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะคะ ห้างแกรนด์พลาซ่าชั้นสองนะคะ ร้านพาพันกระเป๋าค่ะ อันนี้คือสีครีมนะคะ สีน้ำตาล สีดำนะคะ รุ่นนี้นะคะ ขนาดนะคะ หกคูณแปดคูณสี่นิ้วนะคะ